สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ขอโทษ ย้ำนะคะ ย้ำ วันนี้คนที่มาสมัครงานนะคะ คนที่เข้ามาสมัครงาน ไม่ว่าอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติและอนาคตชาตินะคะ รับค่าแรงไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำตามสัญญานะคะ วันนี้จ่ายค่าแรงไปเยอะมากนะคะ ค่าตัวแพงเหลือเกินนะคะ อ่า จ่ายเป็นบุญบ้าง จ่ายเป็น อ่า สิ่งของบ้าง แล้วก็จ่ายเป็น อ่า กระแสจิตบ้างนะคะ ก็รับทราบนะคะ อ่า ตำแหน่งที่รับปากเอาไว้นะคะ แล้วก็ อ่า ได้เบิกค่าแรงค่าตัวล่วงหน้าไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมทำงานให้นะคะ อย่าลืมทำงานด้วยนะคะ อ่า ให้มันคุ้มนะคะ ค่าตัวค่าแรงขอบคุณนะคะ อโหสิ อโหสิทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ อ่า เดินทางปลอดภัยนะคะ สำหรับการที่จะทำหน้าที่ต่อไปเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะคะ อ่า เราอยู่ข้างหลัง วันนี้เราจ่ายค่าแรงล่วงหน้าไปแล้ว รู้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าผิดล่ะ อย่าผิดคำพูด รักษาคำพูดด้วย สวัสดีค่ะ